วันนี้จะตำส้มตำนะคะ ก็คืออุปกรณ์ของเรามีมะละกอ มีผัก มีผักบุ้งนะคะ ที่ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ผักกาดที่เขาไปทำผักกาดดองนะคะ เขาเรียกผักกาดหืนหรือเปล่า ที่มันจะออกเผ็ดๆซ่าๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มะเขือ อันนี้ก็คืออันนี้ที่ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ดีนะคะ เป็น เป็นผักบ้านเราที่เมืองไทย โอเค น้ำปลา ปลาร้า ชูรส น้ำตาลพร้อมครก พริกสิบเม็ดนะคะ จะลองดูว่าหลังจากที่เป็นกรดไหลย้อนจะกินส้มตำได้ไหม เพราะอยากกินอันนี้ครกได้มาใหม่ที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันมีครกอันใหญ่ แต่คืออันนั้นมันใหญ่เกิน ก็เลยได้ใบกลางๆมาอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกินกันค่ะ อันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ หน้าตาส้มตำพริกสิบเม็ดนะคะ ชิมแล้วเมื่อกี้แบบเผ็ดมาก ลองดูนะคะว่าจะอร่อยไหม แล้วก็มีขนมจีนผัก แล้วก็จะมีเนื้ออบนะคะ ที่เป็นกับแกล้ม
โอเค สวัสดีค่ะ กินส้มตำกับพี่อ้อยมา ก็มีขนมจีนนะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ แบบเผ็ดไง เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะ อาจจะกินไม่ได้เยอะแต่ความที่เราอยากไง ก็ อุ้ยขนมจีนก็เส้นยาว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 เพิ่งลวกเสร็จ ดูสิ อือเส้นยาวมาก ดูนะคะ ขนมจีน เพิ่งลวกเสร็จแล้วก็มีเนื้ออบ เนื้ออบนิดนึง เพราะว่าชอบกินเนื้อแห้งๆ เพราะว่าตอนนี้กินทอดไม่ได้ก็ต้องกินอบอะค่ะ อืม อร่อย ใช้ได้เลย มีแต่ของแข็งๆ แล้วก็มะเขือ ผักนะคะ ผักที่โชว์ไปก็มีนี่ค่ะ ผักบุ้งด้วย ก็นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านกับสามีนะคะ สามีนั่งอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้ไม่ออกกล้องไม่ยุ่งค่ะ นั่งเฉยๆ คงแบบเหนื่อยแล้วเพราะว่าวันนี้นางมีประชุมทั้งวันด้วย นางก็เลยเหนื่อยนั่งเฉยๆ เดี๋ยวมากินส้มตำกับพี่อ้อย โอเค เดี๋ยวลองดูนิดหนึ่งก่อนนะ ว่ามันจะเผ็ดไหมใช้ได้เลยนะคะ My love, you want to come join with me? <laughs> No.
เคยตำไทยให้นางกินนางกินได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะ นางชอบตำไทยไม่เผ็ด แต่นี่พริกแห้งสิบเม็ดเผ็ดมากพริกนี้เผ็ด เผ็ดแบบสุดๆไอเนี้ยนะกินได้ทั้งสดแล้วก็ แล้วก็ต้มนะคะ อืม มันจะมีเมือกมันจะก็ ช่วยเรื่องของไอ้นี้กระเพาะได้ดี ไม่รู้นะฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งอันนี้อะไรนะผักกาด ขืนเหรอที่มันจะฉุนๆนิดหนึ่งอะ วันนี้กินแต่อาหารแสลงนะไม่รู้อาการไอจะมาอีกไหมไม่รู้จะเป็นยังไงออกมาเป็นหมูหรือจ่าแต่ คือความที่เราอยากไงเราก็ต้องกินนะคะ อยากจะบอกว่าเผ็ดมากเลยนะคะวันนี้มีแต่อาหารแสลงจริงๆแม้กระทั่งเป๊ปซี่ก็แสลงห้ามกินน้ำอัดลมชากาแฟ แล้วก็ ส้มตำอาหารแสลงของหมักดองก็คือขนมจีนหมักนะคะ ผักก็คือห้ามกินผักที่มันมีรสฉุน แต่ก็กินทุกอย่างที่ที่ห้ามอะค่ะ อ่ะลองดูนะ ที่สำคัญเลยจิตใจเราก็ต้องร่าเริงด้วยห้ามเครียดนะคะ แต่อยากจะบอกว่า ไม่เคยกินพริกสิบเม็ดและเผ็ดขนาดนี้มาก่อนปกติเป็นคนที่กินโคตรเผ็ดต้องใช้คำว่าโคตรเผ็ด ตอนนี้พริกสิบเม็ดเนี่ยปาก เริ่มสั่นแล้วนะคะเพิ่งเคยรู้ว่ากินเผ็ดแล้วมันเป็นยังไง แต่ก่อนกินพริกได้เป็นเม็ดๆเดี๋ยวนี้นะไม่ได้เลย แล้วก็ หมอดัดฟันบอกว่าห้ามกัดอะไรแข็งๆกินอะไรแข็งๆนะ เนื้อเนื้ออบก็ แข็ง มะเขือก็แข็งก็จะอยากกัด อืม อันนี้กัดไม่ได้จริงๆแข็งจริงๆค่ะ คือ มันยากต่อการที่จะกัดจริงๆอ่ะ เอาไว้ก่อนนะมะเขือนี่กัดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กหลุด ขี้เกียจที่จะวิ่งไปหาหมออีกช่วงนี้ เหล็กหลุดขึ้นมาแล้วก็แบบโอ๊ย จะระบมฟันด้วยค่ะ เรามาอยู่ในยุคที่ คือพี่อ้อยมาอยู่ในยุคที่จะต้องระวังกินอะไรระวังขนาดนี้เลยเหรอไม่เคยคิดนะว่าจะมาอยู่ใน ช่วงที่กินอะไรแล้วต้องระวัง เป็นอาหารแสลงไปหมดทุกอย่างจากอาหารที่ชอบกิน กินได้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆต้องงดตลอดเลย เนี่ยเหงื่อเริ่มออกหัวแล้วนะ อืม